แม่ใหญ่ศรีลาวบ่มักบักมี้ แม่ใหญ่ศรีลาวบ่มักบักมี้ เพราะหมากมี้มันสิติด อืมหอมได้ที่แล้ว ไหนลองชิมมันเด้อสีขาวมันแล้วเออ รสชาติตู้รับบ่ได้หมาบ่แดก